สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูนะครับ วันนี้ช่วงเย็นพาเพื่อนลงสวนทุเรียนอีกเช่นเคยครับผม ให้เพื่อนๆดู ลมนะครับ วันนี้วันที่ 13 เมษายนนะ ลมยังกันหน้าหนาวนะครับทุกคน ดูนะครับวันนี้ลมมี ลมตั้งแต่เช้าแล้วนะลมค่อนข้างแรงนะครับวันนี้ ดูครับ ยอดยางนี่ไหวเอ็นเลยนะครับ ช่วงเย็นก็พาเพื่อนเข้าสวนนะมาดูทุเรียนเช่นเคยครับผมวันนี้อัปเดตทุเรียนหน่อย นะครับ อีก2วันก็จะครบ อีก2วันก็จะครบระยะ 30 วันแรกนะครับของทุเรียน เดี๋ยวพามาดูต้นที่เปอร์เซ็นต์การติดลูก สูงกว่าเพื่อนนะเป็นต้นที่ เคยติดนะต้นที่เคยติด เปอร์เซ็นต์ที่จะติดลูกก็จะมีสูงกว่าต้นอื่นๆนะครับ ต้นนี้ก็ไม่ใช่ทุเรียนสาวนะครับก็ติดดอกเป็นปีที่2นะครับถือว่ามีประสบการณ์ในการให้ลูกมาแล้วนะโอกาสการติดลูกก็ค่อนข้างสูงกว่าต้นอื่นๆนะครับ ต้นอื่นๆนี่ก็จะเป็น ในเรื่องของการติดดอกปีแรกนะครับ ปีที่แล้วนะไม่ติด มีดอกแต่ร่วงนะเอาไม่อยู่นะปีนี้ก็ เดี๋ยวจะทำให้ติด ลูกนะเพื่อสอนเขาให้แบบ ก็คือสอนเขาให้เอาลูกให้อยู่นะครับเพื่อว่าปีหน้าจะได้ติดลูกง่ายๆนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูต้นที่ เคยให้ผลผลิตมาแล้วนะโอกาสการติด ดอกผลก็จะ มีสูงกว่าต้นอื่นนะครับทุกคน ตอนนี้เหลืออยู่2รุ่นนะครับเหลืออยู่2รุ่นทุเรียนนะครับ นี่รุ่นแรกก็จะเป็นรุ่น ไข่ เข้าสู่ระยะไข่ไก่แล้วครับเข้าสู่ระยะไข่ไก่นะครับ อีก2วันก็จะครบ30 ก็จะครบ30วันนะครับ เป็นเกล็ดกำลังสวยนะครับ ลูกไหนไม่สมบูรณ์นะก็จะคัดออกนะครับ ลูกไหนไม่สมบูรณ์ก็จะคัดออกนะครับ นี่คือรุ่นแรกของต้นนี้นะครับที่ มีโอกาส จะติดลูกให้เห็นนะครับ ปีที่แล้วให้ผลผลิตประมาณ 5-6 ลูกได้นะครับต้นนี้ ที่เอาอยู่นะครับที่ ได้ทานนะครับ ชุดที่2นะครับของต้นนี้ก็จะเป็นระยะดอกหอมนะครับ นะครับ ระยะดอกหอมแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ ระยะนี้ก็คือจะต้องการน้ำน้อยแล้วนะครับ ระยะดอกหอมนะครับก่อนดอกบานนะครับ อีกประมาณน่าจะ10 วันนะอาทิตย์กว่าๆก็น่าจะบานนะครับ นี่ระยะนี้เป็นระยะที่เราต้องผ่อนน้ำนะก็คือให้น้ำน้อยๆนะครับ ให้น้ำน้อยๆนะครับ ก่อนที่ดอกจะบานนะครับ ก็คือระยะดอกหอมนะครับ ต้นนี้ก็จะเหลืออยู่2รุ่นนะครับ เป็นรุ่นระยะ เข้าสู่ระยะไข่ไก่แล้วก็ระยะดอกหอมนะครับ เนี่ยก็ร่วงค่อนข้างเยอะนะครับร่วงค่อนข้างเยอะ ในช่วงของฝนตก นะเมื่อ 3-4 วันที่แล้วนะครับเพิ่งเข้าน้ำเมื่อเช้านี้นะครับ15 นาที หยุดไปประมาณ 3-4 วันนะครับฝนตกติดต่อกัน2วันนะครับทำให้ดอกร่วงนะครับ ดอกระยะหอมเนี่ย ร่วงนะครับนี่ร่วงค่อนข้างเยอะเลยครับ ร่วงค่อนข้างเยอะเหลือแบบบางๆตาหน่อยแต่ก็ยังเหลือนะครับแต่ก็ยังเหลือให้เห็นนะครับ ยังเหลือให้เห็น พอได้รุ้นกันในแต่ละชุดนะครับ เนี่ยดอก มาช้าอย่างนี้โอกาส ที่จะติดลูกก็ค่อนข้างยากนะครับสำหรับภาคอีสานเรานะครับ เนื่องจากเราต้องเจอกับพายุนะครับ พายุนะครับเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ย ฝนก็จะเข้าบ่อยนะครับโอกาสที่ยอดจะไหลดอกจะร่วงก็มีเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นการทำดอกนะครับปีนี้ดอกมาช้านะครับที่สวนนะครับ ดอกมาช้านะครับเราต้องทำดอกให้มาก่อนช่วงปีใหม่นะถึงจะ แบบลงล็อกพอดีนะครับสำหรับภาคอีสานนะครับ ถ้าเราทำดอกช้าในช่วงนี้โอกาสที่ ลูกจะอยู่กับเราก็ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศล้วนๆนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะเจอฝนค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะพายุฤดูร้อนนะครับ ที่จะมาถล่มในแต่ละพื้นที่นะครับพื้นที่ไหนที่โชคดี ไม่โดนพายุก็มีโอกาสที่จะติดลูกให้เห็นนะ ถ้าพื้นที่ไหนฝนตก บ่อยๆนะครับโอกาสที่ลูกทุเรียนของเราจะหลุดร่วง ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนได้ดูทุเรียนนะครับที่สวนตอนนี้เหลืออยู่2รุ่นนะครับ หลังจากที่พายุผ่านไปนะครับเจอฝน2วันติดนะครับ เจอฝน2วันติดนะครับ รุ่นนี้ไม่ร่วงนะครับเจอฝน2วันติดแต่จะมีอาการ ขั้วแตกนะครับไม่เห็นนะครับก็คือการดูดน้ำ เยอะเกินนะครับดูดน้ำเยอะเกินแล้วไปแสดงอาการที่ขั้วนะครับ ทำให้ขั้วต่อแตกนะครับนี่ ขั้วแตกนะครับ ตัวนี้ยิ่งแตกค่อนข้างเยอะนะครับ ขั้วแตกนะครับ ปีที่แล้วก็ไม่พบปัญหาร่วงนะครับ ปีที่แล้วก็ ยังได้ทานลูกนะครับ เดี๋ยวแผลเขาก็จะค่อยๆหายแล้วก็สมานแผลไปเองนะครับ ไม่ได้ตกใจนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วเราเจอปัญหานี้มาแล้วนะครับ เราก็ไม่ซีเรียสในเรื่องของขั้วแตกนะครับ ฉีดพ่นยาแบบยาเชื้อรานะครับ ใส่ขั้วนะครับ บวกกับพวกแคลเซียมโบรอนนะครับ ผสมยาเชื้อราเข้าไปนะครับกันเชื้อราเข้า สู่ลูกนะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตหลังฝนตกต่อเนื่อง2วันนะหยุด น้ำไปประมาณ 3-4 วันนะวันนี้เช้าก็มาเข้าน้ำนะมาเข้าน้ำ15 นาที นะ15 นาที รอดูอีกว่าฝนจะมาหรือเปล่านะ นี่เราต้องดูดินของเราเป็นหลักนะครับ ดินของเราอย่าให้ชื้นเกินนะครับ อย่าให้ชื้นเกินนะความชื้นเยอะดอกร่วงนะครับ ระยะ ดอกหอมอย่างนี้นะครับ เราต้องการน้ำแบบน้อยนะครับ แต่ต้องการนะต้องการแต่ต้องการน้อยนะครับ ระยะดอกหอมก่อนดอกบานนะครับ เราต้องให้น้ำ ลดน้ำลง ก็คือให้น้ำน้อยลงนะครับ เพื่อเข้าสู่ระยะดอกบานนะครับ เพื่อ ลูกจะได้ติดดี การผสมเกสรจะได้ มีเปอร์เซ็นต์การติดที่สูงนะครับ ถ้าน้ำเยอะนี่ไม่ดีนะครับ ในช่วงของดอกบานนะครับ ต้องลดเปอร์เซ็นต์การให้น้ำลงนะครับ ก็ประมาณนี้พาเพื่อนมาดูทุเรียน สวนหลังบ้านของช่องเกษตรไทภูนะครับ เดี๋ยวตามลุ้นตามเชียร์ ไปด้วยกันนะครับ เป็นกำลังใจให้มือใหม่ที่ปลูกทุเรียนอย่าท้อนะครับ อย่าท้อนะครับ ให้สู้ต่อนะครับ ทุเรียนภาคอีสาน ทำยากแต่ทำได้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า จะอัปเดตให้ดูเรื่อย สวัสดีครับ